สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอลไทยนัมเบอร์โก
เบามาก
วันนี้สอนบอลนะครับ
ซ้อมอะไรวันนี้ครับบุญ
วันนี้สอนวิธีการเตะบอลนะครับฟรีคิกเตะฟรีคิกใช่ครับ
เตะฟรีคิก ได้เหรอ
รู้จักไหมครับ
ได้เหรอ
กติการู้จักไหมครับ วิธีได้ไหม
พอได้พอได้
พอได้เหรอพอได้เหรอ
พอได้พอได้พอได้ บุญเตะได้ไหมฟรีคิก
ได้นะครับ เวลาผมกลับมาก่อนที่เคลิกใช่ไหม
ได้เหรอ
ทุกครั้งเตะผมฟรีคิกครับ
How many score
ประมาณ100ประตู
สกอร์นะ
ไม่ใช่สกอร์ข้างนอกนะครับไม่ใช่
<laughs>
ข้างใน
ยิงออก
ข้างนอกนะครับ
ยิงออกนะ
เอาอีกหนึ่งนะ
<laughs> แล้ววันนี้มีทริคอะไรมาสอนครับ
ทริคอินของบอลนะครับของบอลเนี่ยก็ อันนี้คือมุมข้างบนใช่ไหม
ครับ
มุมข้างบนกับข้างขวาก็ข้างซ้าย
ครับ
คือวันนี้คือยังไง คือเตะบอลยังไงครับ
เตะยังไงวิธีเตะ
วิธีเตะยังไงใช่ครับ
โอเคแล้วเราเตะตรงไหนของบอลครับบุญเวลาที่เราจะยิงประตูเนี่ยยิงฟรีคิกเนี่ย
ถ้าวันละคือฟรีคิก
ใช่
ไม่ใหญ่ครับตึก วางนี้เนี่ยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ตรงไม่ใช่ตรงกองกลางก็กองกลาง
ครับ
อันนี้แบบนี้นะครับ
อ๋อก็คือเตะระหว่างตรงกลางกับด้านล่างนะครับเตะตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อะไรคือเท้าบอเท้าใช่ไหมครับแล้วก็ปึ๊บ
เตะให้มันปั่นโค้งโดยใช้ข้างเท้านิ้วโป้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ลูกบอลใช่ไหม
นิ้วโป้งตรงแถวๆนี้ขอโทษนะครับยกเท้า
ใช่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 ครับ
ประมาณนี้
ครับครับครับ
นะประมาณนี้นะครับสัมผัสไปตรง กึ่งกลางด้านล่างของลูกบอล
ใช่ครับ
แล้วเตะแบบปั่นเลย
ใช่ถูกนะครับ
แล้ว follow เท้าด้วย
ค่ะพอเราเท้าด้วยแล้วก็ตัวด้วย
อ๋อถ้าตัวอย่างเงี้ย ปึ๊บข้ามคานเหมือนที่บุญยิงที่เคลีก100 ลูกออกอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับทริคในการยิงลูกฟรีคิกนะครับใช้โป้ง
ครับ
นะครับยิงยังไงที่ข้ามกำแพงแล้วเข้าประตู
ครับ
โอเค
ใช่ครับถูกไหมครับถูกครับ
โอเคใช่ใช่
โอเคครับ
ครับผม
เอาไปดูกันครับ โย่ เย้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ ยา โอ้ รู้แล้วรู้แล้ว ทุกคน
เป็นไงบ้าง
ดูเร็วเลยครับ
เป็นยังไงบุญเข้าเยอะเปล่า
เหนื่อยนะครับ
ยิงไกลออกไปกี่ลูก
ใช่ครับประมาณไม่รู้ประมาณ15ลูกประมาณใช่ไหม
ใช่
20ลูกใช่ไหม
ประมาณ20ลูก
อืม
เราไปฝึกกันนะครับสำหรับ
ครับ
คนที่อยากจะยิงฟรีคิกเก่งๆหรือยิงดีๆเนี่ยนะครับเราสอนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเราจะเตะไปตรงไหนของลูกบอล
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วถ้าลำตัวของเราต้องเป็นยังไงบ้างนะครับต้องทำไมต้องอยู่หน้าบอลต้องอยู่ข้างบนลูกบอลนะครับมองบอลแล้ว
ครับ
follow เท้าตาม
เราตามแล้วก็ไป ตัวด้วยนะ
ลำตัว
ตามตัวด้วยนะครับ
แต่ถ้าอย่างนี้ ข้ามคานแน่นอน
นกใช่ไหมยิงนกใช่ไหม
ยิงนกนะ โอเค คนที่ชอบนะครับเข้ามาดูแล้วก็อะไรบ้างครับบุญ
กดแชร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
กดแชร์ก็กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็
แล้วก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Goalline นะครับ
ครับแล้วก็ผู้ชมทุกคนคือคอมเมนต์เยอะๆให้หน่อยนะครับ ผู้สนับสนุนของเรามีจีบระกับเสื้อผ้ากับบอลนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คลิปละเราฉลากคนหนึ่งหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่จับฉลากหนึ่งคนนะครับได้แก้ว
หนึ่งคน ของครับ โอเค
สุญญากาศของซีบรานะครับโอเค
ครับ แล้วก็โบ
โบด้วยนะครับ
ลด้วยนะครับ
เสื้อผ้ากีฬานะครับแบรนด์ชั้นนำของไทย
ครับ ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ